สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านครับ Aquarius สบายดีกันนะฮะ ก็เป็นปักแรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ มารับใช้ท่านผู้ชมในดวงธุรกิจการค้าที่ Channel นี้ Channel เดียวครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ดวงชะตาหาเงินให้คุณก็ต้องฟังที่ Channel นี้ครับ อยากจะบอกพวกเรานิดหนึ่งว่า ชาวราศีกุมนั้นจะเป็นราศีที่เหนื่อยและรวยอย่างคุ้มค่าเวลาที่เราเหนื่อยไปมากที่สุดใน สิบสอง ราศีครับ ชาวราศีกุมกำลังจะได้โชคดีๆนะครับ ต่อเนื่องกัน ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขคำนวณนะครับ ที่ผมจะพูดนี้นะ ไม่ใช่ตัวเลขเอาใจให้พวกเราแกล้งดีใจเล่นนะครับ ชาวราศีกุมจะได้โชคลาภความร่ำรวยต่อเนื่องกันจากนี้เป็นเวลา หก ปีครับ จากวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ดาวพระราหูย้ายโดยตำแหน่งนะครับ แล้วก็ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาย้ายโดยพลัง เอาเป็นว่าเมื่อดาวราหูย้ายมาสู่ราศีมีนเรียบร้อยแล้วในเวลานี้ที่ท่านผู้ชมชมคลิปนี้นะฮะ เราก็จะอยู่ในตำแหน่ง Second House ของพระราหู พระราหูอยู่ราศีมีน พวกเราเป็นชาวราศีกุมอยู่ติดกัน ทางเดินของพระราหูคือท่านจะเดินจากราศีมีนมาที่ราศีกุม แสดงว่าเราอ่ะเป็นสถานีถัดไปที่พระราหูท่านจะต้องเดินมาหาเราและมาหยุดพักที่เรา ตอนที่ท่านอยู่ราศีมีน พวกเราชาวราศีกุมอยู่ในตำแหน่งเงินสด อยู่ในตำแหน่งกระเป๋าสตางค์ อยู่ในตำแหน่งรายได้เล็กๆน้อยๆของพระราหู ใครก็ตามที่ค้าขายในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าหากว่ามีความสนใจที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์ของความร่ำรวย ก็ต้องหาอะไรมาขายภายในเดือนธันวาคมนี้ ขายแล้วกำไรน้อยกำไรมากยังไม่ต้องสนใจ สนใจว่าตัวเราอ่ะขอให้ได้เริ่มต้นค้าขาย ขอให้เริ่มต้นมีอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่าพระราหูเนี่ยท่านอยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ยท่านส่งตัวเราเป็นเรื่องการงานการเงินอยู่แล้ว พอตัวท่านย้ายมาเหยียบทับเรา ไอ้สิ่งที่เราค้าขายโดยเริ่มใหม่ในเดือนธันวาคมเนี่ยมันก็จะพุ่งขึ้นไปอีก นั่นแปลว่าปีครึ่งที่ดาวพระราหูอยู่ราศีมีนเราเฮงเรื่องการเงินแล้วนะ พอปีครึ่งดาวพระราหูมาอยู่กับเราเลย เราก็เฮงเรื่องแบรนด์ เฮงเรื่องการเป็นที่รู้จัก พอปีครึ่งถัดไปพระราหูไปอยู่ตำแหน่งกระเป๋าสตางค์ของเรา ก็เท่ากับว่าเราไปเฮงเรื่องสตังค์อีกรอบหนึ่ง และพอถัดไปอีกปีครึ่งท่านไปอยู่ในตำแหน่งชื่อเสียงของเรา เราก็เลยเฮงเรื่องเป็นที่รู้จักอีกรอบหนึ่ง สรุปแล้ว พระราหูตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกหก บวกไปเลย หก ปี เราก็จะขึ้นอย่างเดียวเลยครับ นั่นคือตำแหน่งของชาวราศีกุม นะ ทีนี้เวลา จะใช้ประโยชน์จากราศีกุมอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งว่า ดาวพระราหู เป็นดาวแห่งความบันเทิง เป็นดาวแห่งความคิดสร้างสรรค์ เป็นดาวแห่งสิ่งใหม่ๆแปลกๆ เป็นดาวของนวัตกรรมอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าหากว่าเราจะค้าขายอะไรเนี่ย แล้วมันไม่มีสี่ สี่ห้าเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้ มันไม่เข้าพวกเลยนะ มันก็จะไม่ได้ตังค์ นี่แหละที่เราต้องคุยกัน ลองฟังตั้งใจนะฮะ มันจะมีอยู่ประมาณ ห้าหก keyword ผมจะเอาอันที่เข้าใจง่ายสุดมาเล่าให้ฟังก่อน อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความบันเทิง บันเทิงนี่คือหนังละครเพลงเรื่องตลก นะครับ ดูหนังฟังเพลง ดูโชว์ นี่นี่ entertainment นะครับ อะไรก็ตามที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ งานศิลปะ งานแปลกๆ ของที่มันประยุกต์ใช้นะครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรม อันนี้มันเป็นทางลัดของชีวิต เช่น สมัยก่อนผมจะไปไหนอาจจะต้องแวะปั๊มซื้อแผนที่ แล้วค่อยๆดูแผนที่ แต่ตอนนี้มี Google Maps มี จี พี เอส เป็นทางลัดให้ผมไม่จำเป็นต้องเปิดแผนที่ ก็คือเทคโนโลยีแทนคน แทนขั้นตอนที่ยุ่งยากใช่ไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็คือพระราหู ถัดมาก็คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับความรัก นะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวความรัก รักกันเนี่ยแหละ หนุ่มสาวรักกัน อะไรที่แบบ เอ่อทำลงไปแล้วเกี่ยวข้องกับความรู้สึก เช่นธุรกิจท่องเที่ยวแบบฮันนีมูน ธุรกิจร้านอาหารที่มีแค่สองที่นั่งสำหรับคู่รักมานั่งกิน อะไรที่เกี่ยวกับความทรงจำความรักนะครับ และสุดท้ายก็เลย อันนี้อาจจะไม่ได้มาทุกคน อาจจะไม่ได้ไม่ได้มาเวนี้ทุกคน คือ ของศักดิ์สิทธิ์ ความลี้ลับ วัตถุมงคล งานศาสนาดวงชะตา เทพเจ้า มูเตลู อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย อันนี้อาจจะไม่ได้มาทุกคน แต่ไอ้สี่ตัวแรกเนี่ย ท่านผู้ชมดูเอาเลยว่าชอบแบบไหน ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ keyword ของพระราหูแบบนี้ หก ปีนี้ก็คือยาวเลยครับ หก ปีนี้คือยาวเลย เพราะว่าพระราหูเป็นเบื้องหลัง พระราหูเป็นการเงิน พระราหูเป็นชื่อเสียง ยาวไปจนถึงพระราหูมอบความมั่งคั่งให้ ติดติดกันเลย แต่ก็ต้องรู้ไว้ด้วยครับว่า พระราหูให้โชคลาภให้ทุกอย่างที่เราต้องการ หก ปี ถ้าหลังจากนี้ เราไม่ได้ทำอะไรไว้เลยพอหมดหกปีนี้แล้ว ก็ไม่มีแล้วนะครับไปรออีกทีก็สิบแปดปีข้างหน้านู้นเลยนะครับเราคงจะแก่ขึ้นประมาณยี่สิบปีกลมๆมันคือช่วงเวลาที่ยาวนานทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมก็ จัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับรับโชคลาภให้เต็มที่ เรื่องนี้ท่านผู้ชมอยากจะบอกว่า เอ่อเรื่องดวงชะตาเนี่ยที่เรามานั่งคุยกันใน channel นี้นะ อยากให้ปรับจูนหัวจิตหัวใจสักนิดนึง ถ้าดู channel อื่นๆดูช่องอื่นๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ดวงฉันเดี๋ยวมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามฟ้ากำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้ามันเป็น Vedic Astrology และเป็นอาจารย์มงกุฎเนี่ย ผมเป็นหน้าที่เหมือนกับบอกบอกว่า ฝนกำลังจะตกนะ ตกเยอะด้วยตกสามชั่วโมงติด ถ้าคุณอยากได้น้ำจงเตรียมกระป๋องกระแป๋งถังกะละมังไว้รองเอาเลย อ่าสังเกตไหมครับว่ามันจะต้องมีบางอย่างที่เรา ทำด้วยมันมีกรรมใหม่ในมือเราที่ต้องไปยุ่งเกี่ยวไปทำด้วย อันนี้คือโหราศาสตร์ฝั่งพระเวทมันไม่ใช่ว่า เราอยู่เฉยๆดวงแย่ก็จะแย่ไปตามดวงดวงดีก็จะดีขึ้นเองอันนั้นอันนั้นอาจจะเป็นฝั่งอื่นถ้าเป็นฝั่งของพระเวท Vedic Astrology และอาจารย์มงกุฎแนวมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าราศีกุมอยากรวยก็เอาตามนี้เลยครับสี่ keyword นี้ ก็จะสามารถมีทรัพย์มีสตังค์ได้ติดกันหกปีนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่เป็นปักสุดท้ายของปีนี้วันนี้เอากิมตุ้งมาสวยๆมาให้ดูตำลึงทองที่ทำจากทองคำแท้นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หาซื้อได้ที่ห้างทอง Bangkok Golds ทุกสาขาทั่วประเทศครับเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ